คุณผู้ฟังครับ 22 เมษายนทุกปีนั้นเป็นวันคุ้มครองโลกหรือเราเรียกว่า Earth Day ครับ ทั่วโลกเนี่ยพร้อมใจกันนะฮะในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยการเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับ การลดการใช้พลังงาน ลดละเลิกพฤติกรรมในการทำร้ายโลกของเรานะครับ ไปไหนก็ไปทางเดียวกัน เช่น การใช้รถพร้อมๆกันด้วยกันอะไรอย่างนี้เป็นต้น คือจริงๆ Earth Day เนี่ยวันคุ้มครองโลกเนี่ยเริ่มต้นที่อเมริกาครับเขาเสนอให้เกิดการดูแลสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นวาระแห่งชาติของเขาเลยนะครับ แล้วก็นำมาสู่การกำหนดให้เป็นวันที่22 เมษายนของทุกปีนั้นเป็นวัน Earth Day นั่นเอง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ส่วนไทยเราเองเนี่ยก็มีการจัดงานนี้ครั้งแรกในปี 2533 เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ในบรรยากาศ ที่โลกมีการแปรเปลี่ยนไปก็รับเอานโยบายตรงนั้นมาแล้วก็ร่วมในการดูแลสิ่งแวดล้อม จะบอกคุณผู้ฟังว่าการดูแลสิ่งแวดล้อมนั้น ไม่ได้เป็นหน้าที่ของใครเขาเลยครับคุณผู้ฟังครับแต่เป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะครับมาลงทุนมาดูแลเพื่อโลกเราของเราใบนี้เพื่อที่จะฟื้นฟูสภาพ อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนึงแต่ อยากให้รักโลกเหมือนกับเรารักตัวเราเองมองสิ่งแวดล้อมคือเพื่อนมองโลกของเราและสัตว์ร่วมโลกของเรานั้นคือมิตร เพื่อโลกของเราที่มีความสวยงามตลอดไปในระยะยาว มารักโลกกันเถอะนะครับ